สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพอๆกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้อง พ่อใหญ่จอยเพิ่นคุมพ่อใหญ่จอยคุมงานบ่นี่นะ ฮะ คุมงานคุมสั่งบ่ หน่วยคุม
มันง่ายบ่ด้านด้านเนาะ
มันแดดพี่น้องไอ้แดดส่อง
มันเบียดมันไปตอนไปตอนกันเลย
ไปทามุ่งนะคนมือ
เออ
ลืมกระมุ่งแล้ว
มันแดดส่องเนาะ
ตาบดีสายตาบดี
บ่แถมแดดส่องแล้วอีกมันก็เหลื่อมตา ใกล้สิแล้วเลยแหละพี่น้อง
ตายแล้วตัวเดียวขาดทุนไปจะพัน เอาไปซื้อตัวนึงสอง
กิกกี้เห็นยังกิกกี้ มาแต่โรงเรียนพี่น้องหนึ่งขาวล่างถ้วยเปียกของนาง หนึ่งขาวล่างถ้วยเลยกิกกี้เนาะ อ้าเฮือนพญาจ่อยพี่น้องเลยโอ้โหจะไปอยู่ทางไหนมุมใดเจใด หลังใหญ่เริ่มเทิมเลยจ้า เปียกของนางเนาะมาแต่โรงเรียนนางก็ ข้างหมอกขาวนางก็มาล้างถ้วยต่อเนาะปะลุง ก็พอได้ย้อนแบบนี้เลย นี่ก็ออกมาทางนี้อีกพี่น้องนี่ แม่น้องจะบุ้มใส่เบิ่ง นี่ สิรีวิวเพื่อน <laughs> แม่ยายจืดในปลาลุงเบิ่ง เนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำกะสองห้องพี่น้องเฮ็ดอยู่ในเลย เฮ็ดอยู่ในเฮือนเนาะติดกับเฮือนเลยแบบว่า ออกมาแต่หันก็มาเข้าห้องน้ำอยู่นี่เลยแบบว่า กลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แดดก็สิส่องเหลือมหูเหลือมตาเนี่ยจักหน่อยเด้อปะลุง เสียงเพลงกระเจ้าก็สิวุ่นวุ่นวินวินเนี่ยเด้อจักบาทปะลุงเอ้ย บ่เฮือนเขาเจ้าพุ่นแหละแต่ว่าได้ยินมาฮอดพี่เนาะ สำบายอย่างหนึ่งพี่น้องเฮ็ดห้องน้ำยามนี่ ยามฝนนี่เนาะ เพราะว่าน้ำก็บ่ได้เปลือง <coughs> สร้างสิตักเอาอยู่หวังนี่เลย <laughs> เหยียบเล็กตะปูได้ร้อย สิไปใส่ลูก
สบายดีป่าลุง
อาบน้ำแล้ว
โดย
อาบแล้วบ่หรือยัง
อาบแล้ว
แปรงฟันแล้ว
โดย
เอื้อยล้างถ้วยอีเทิงไปไล่ถ้วยซอยเอื้อยไป จักความได้ใหญ่เลยซอยกัน คันอยากได้แต้ม <laughs> อย่าไปโต่งลูกกอกลูกแก้วเพิ่นได้ร้อย อย่าไปข่มไม้เด้อ แม่เอาเงินให้ไปโรงเรียนเนาะอาทิตย์หนึ่งสิประมาณคนละ10,000แต่ว่าถามแล้วเบิดแล้วบ่เงินเพิ่น กิ๊กกี้เบิดแล้วบ่เงินบอกว่ายังปะลุงเพราะว่าอันมองเขาขายนะมีหานเดียวเนาะ เขาเจ้าปิด สุเพิ่นหิวแหละ ก็ออก ยังบ่แม่นเฮือนไผได้ปะลุงก็ออกมาแล้วนี่ เฮือนไผมันสิไปทางซ่านพุ่นแหละเนาะ สิไปทางเกยหม่องหนังพุ่นแหละเฮือนไผคันแล้วมื้อนี้ก็ยังแต่เฮือนไผอย่างเดียวปะลุงเอ้ย ไปสนีกับน้องนัด มื้ออื่นเขาเจ้าก็มุงแล้วนี่ ป้าคือเปื้อนแท้ปะลุง มองเขาจะเทปูน สร้างอารมณ์ดีอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีอหลี โอ้ยเหลื่อมตาเด้อปะลุงเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆแม่น
เป็นลูกแก้วก็ไปอยู่ใต้
<laughs> บ่แดดส่องอะเด้ มันก็บ่มืดดอกเนาะมันพอมันแดดลงทางนี้
มืดแล้วเขามัน ใส่ลูกแก้วมันมืดแล้ว
แจ้งแล้ว
ห้าเหลืองบ่เป็นตา
ย่านบ่
ต่อมากๆผมว่าเลยนะ
เออ
มันบ่ใส่เลย
คันผ้าเรือมาได้ ว่าเป็นตาญาติเลย
โป๊กเลยเนาะคน
เออ เดี๋ยวมามาบเลยค่ะว่า
ขี้ย่างกับผู้ใส่ได้
เออ
บ่เห็นบ่ซั่นนี่
ฮะ
จะไปไหนก็จะใส่แก้ว
ได้สภาพแต่ละคน กูเห็นบ่พอนะบ่ เนี่ยแต่ปูนะเนาะปู
อืม อืม
คือเอามาอีกแล้วมันแล้วหมด เป็นว่าอีก อาทิตย์อีก8 มื้อนะรวมเบิด 8 มื้อ้
โอ จังสิแล้วนะ
ถ้าทางนี้ได้เลย
เออ
อยู่ใน8 มื้อ
8 มื้อกะแบบบ่
อะไรสองอะไรสอง
โอ้ยที่คนเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้สี่คน
หากได้2 มื้อ <coughs> นี่ก็ได้สำนี้เลยนี่
ตัวนี้สี่คน
8 มื้อหากได้2 มื้อกับ ประมาณ10 มื้อเนาะ
บ้า
บ่ได้รวมเบิดนั่นแหละ
เออจังสิแล้วนะ
สามมือได้
ทั้งมื้อนี้วะ
เออ 3 มื้อนี้เพิ่นว่า
นี่ครับ
สามมือเลย
โอ้
กองหนึ่งหกก้อนพอ
หกก้อน แม่น ผู้คอยปูนกับกอยพี่น้องซอยกันเนาะ บ่ให้ไวสิไปไสเนาะผู้
บอกว่าแท้เนี่ยเรียนเดียวเนาะ
โอ้
มันใส่สองเรียน ได้ใส่มันก้อนมันงาม
บ่งามทางนี้บ่โซ่ก็ได้นะทางนี้เนาะ เพราะมันกระดุดเลย ใช่มันแจ้งนะ แม่นมันบ่มีผักกระตูนะ มายืนงอยเบิ่งสร้างแล้วได้เดี๋ยวนี้ <laughs>
แล้วไอ้พวกเจ้าอยู่ไหน
แล้วก็ยังบ่แล้วยังแต่กะโล
ตั้งใหญ่ทำนี้แล้วเนาะ
<laughs> ขอไปแห่งหกไปแหละ
เอามาลูกแก้วมา
ลูกแก้วให้เพิ่น ลูกแก้วกับล่างมันแบบน่ะเปื่อยเบิด มันถือผล โอ้ยตกเลย ผู้ปูนสร้างตกเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเฮามายืนเบิ่งเนี่ยบ่จ้ะ <laughs> ขู่ปูนสร้างตกก็เป็นนำมายืนเบิ่งเนี่ยบ่จ้ะ
เอาเลย
แตกก็ได้
เฮ็ดได้จะหาประตู
บ่แล้วกำลังงุ้มปรับเลย
เออ
บ่แตกหรอกงุ้ม
บ่แตกดอกสำหนึ่งเนาะ
บ่ตื่นก็
ตื่นกล้องบ่โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วเพิ่นว่านั่นน่ะ
มันยัง
ตื่นกล้อง
ตื่นกล้องว่าซั่น
โอ้
<laughs> ผู้สร้างพวกนั้นบ่
อยู่ในเรือนนี่ นั่นน่ะ เออคือว่าสิคือมีอ่ะบ่คือแต่เขาคือเฮ็ดงาน
เอาบักอันนั้นแม่
ฮะ
เอาบัก ลูกหลาน เออ
เอาบักลูกหลา
โอ้โห
ลูกหลาน
น้ำโศกแล้วน่ะ
แม่ไม่กินแล้วลูก
ซ้ำนี่บ่ล่ะดอกเนาะ ยังได้อยู่หาคน
ว่าไอ้ช่วงเดียว
<laughs> อิ้วเอาเว้าลิ้นว่าหัวเว้าหยอกพอน้องกันเอ้ย สิเอาแต่ลูกก็บ่ไหวเด้อเนาะ บ่ได้เฮ็ดเด้
สามคนพอดี
เจ้าก็ยังเอาได้อยู่3-4พุ่นถ้าบ่กลัว ได้จักคนแล้ว แน่ สองคนคือพ่อไว้แท้
บ่ไหวเลยมันธรรมดา สามคนพอดีงามลูก
ขอเอาสองคน
เจ้าจะคนแหละ
สอง
ยิงเบิดบ่
เด้นี่อยู่นำแม่ใหญ่นี่ดิ
โอ้ผู้ใหญ่นะบ่
เออผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะ
ใช่ผู้น้อย
ผู้น้อยผู้ดำๆนั่น
โอ้ อยู่ผู้นี้ได้สบายเลย
<laughs> อยู่พุ่นบ่มีไผ
โอ้อยู่กับท้องกันเขา
แม่น
สบายเลยแบบเนาะ
<laughs>
โอ้มีขบวน
สบาย
โอ้ยังเห็นยัง
โอ้ย สองเฒ่ากับ ผัวอยู่นาได้เมียอยู่เฮือน
เออเรียกไก่ตี
บ่แล้วมันบ่แล้วมันเฮาสร้างมันก็เป็นอันป่า
แม่น เผาไร่เผานาหั้นแหละ
นี่เออบ่ได้ทุกคน
ว่าบ่มีลูกอยู่นำได้สละม่วนเนาะ
มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เขาเมื่ออยู่
โอ้เขาเรียนอยู่ที่
แม่นเอ้าอยู่พุ่นน่ะมันไกลแบบไปน่ะก็ขี่รถเขาเจ้าไปหั่นนี่
แม่ก็จะผิดเมื่อนอนพุ่นเนาะ
เออขี่รถไป
มาเข้าอยู่มาคล้องบ่
เออ
แต่ต้องสวยนะ
โอ้ย บ่ได้แล้วก็บ่ใส่
มันบ่แข็ง เอาใส่กองอีก มือซะก่อน
เออ
ก่ออิฐซะก่อน พอแล้วคุณพูดว่าหันปุ๊บ เอาผู้เดียวกัน เอาเพียงขึ้นมาแล้วก็มันหกคูณนะ
อะไรพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้
บ่ได้ใส่ได้นี่ใส่ก้อนเดียวได้นี่
อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปบ่ได้ มันใส่ได้
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเด้อ
เด้นี่นะก่อนบ่ทันใส่นี่
ลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันมื้อนี้เนาะ
ครึ่งสาม
พาแม่ยายจืนไปหาหมอทันทีเลยป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นก็เป็นเมื่อยอยู่เนาะ
12
ไปมื้อนี้เพราะว่าแห้งหลายโรคเติมป้าลุง
คือมักให้เพิ่นสองสองเนาะ